ฮะ อะไรนะ Ryzen สาม แรงกว่า Core ไอ เจ็ด จริงมะเนี่ย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงเจ้าตัว ซี พี ยู น้องใหม่มาแรงเลย กับเจ้าตัว AMD Ryzen สาม สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ Ryzen สาม สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม ซึ่งก็มีผล test หลุดออกมาจากหลายสำนักเลยนะครับ โดยเจ้าตัว Ryzen สาม สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยครับมันแรงกว่าเจ้าตัว Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ที่เป็น Gen สิบ ตัวใหม่นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังแรงกว่า Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ที่เป็นรุ่นอดีตท็อปราคาหลักหมื่นอีกด้วย แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว AMD Ryzen กันก่อนนะครับผม AMD Ryzen เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เปิดตัวมาด้วยสถาปัตยกรรม Zen ขนาด สิบสี่ นาโนเมตร เท่ากับ Intel ในยุคนั้นเลยนะครับผม ซึ่งในขณะนั้นนะครับ Intel ก็มีเจ้าตัว Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม ที่มีขนาดคอเนี่ยอยู่ที่ สี่ คอ แปด เทรด แต่ AMD เปิดตัว Ryzen เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาเนี่ยมีทั้งหมด แปด คอ สิบหก เทรดซึ่งให้มากกว่า Intel ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งจำนวนคอจำนวนเทรดเลย เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในยุคนั้นเลยทีเดียวนะผม กับการกลับมาของ AMD ครั้งนี้นะครับผม แต่ประสิทธิภาพและความแรงเนี่ยระหว่าง Intel กับ AMD ยุคนั้นนะครับ ถือว่ายังพอๆกันอยู่ไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก แต่ด้วยที่ AMD เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมใหม่นะครับทำให้ตัวโปรแกรมยังไม่รู้จัก และก็ยังรีดประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นั่นเองและปัจจุบันนี้นะครับ AMD ก็มีถึง Ryzen สามพัน Series แล้วนะครับผมบน พี ซี Desktop นะ ซึ่งเปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่นะครับ จาก Zen Plus เนี่ยเป็น zen สอง นะครับผม ซึ่งมีขนาดสถาปัตยกรรมเล็กลงอีกนะครับ จาก สิบสอง เหลือ เจ็ด นาโนเมตร เท่านั้นเองนะ แน่นอนว่าประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยย่อมก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับ รวมถึงมีพี่ใหญ่อย่าง Ryzen เก้า เข้ามาใน Line Up ด้วยเพื่อไปชนกับ Intel Core ไอ เก้า นั่นเองแล้วก็จบกันไปคร่าวๆนะครับสำหรับประวัติ AMD Ryzen นะ คราวนี้เรามาพูดถึง AMD Ryzen สาม สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ส่วนสเปคของ Ryzen สาม สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมก็คือมีทั้งหมด สี่ คอ แปด เทรดนะครับ ความเร็ว clock speed อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับผม มี total cache ทั้งหมด สิบแปด เมกนะครับ แล้วก็มีค่า ที ดี พี อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็เปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็คือแปลเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆ สามพันเก้าร้อย บาท และคราวนี้ก็มาดูผล test ที่หลุดกันมาบ้างดีกว่านะครับผม กับบน Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ซึ่งคะแนนที่หลุดออกมาเนี่ยหากดูจากในรูปนะครับ จะเห็นว่า Ryzen สาม สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับผม สูงกว่า ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม คะแนน Multi Core เนี่ยแรงกว่าถึง สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเป็น Single Core เนี่ยแรงกว่าอยู่ที่ ห้ จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ อีกทั้งยังแรงกว่า Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เนี่ย Multi Core เนี่ยแรงกว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Single Core ก็แรงกว่าอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผม เรียกได้ว่าเป็น ซี พี ยู สี่ Core แปด Thread ที่แรงที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้ จะเห็นได้ว่านะครับ Ryzen สาม ที่มาพร้อมกับ เจ็ด นาโนเมตรเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยเรียกได้ว่าพอๆกับ Intel ที่เป็น สิบสี่ นาโนเมตรเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหาก Intel สามารถทำสถาปัตยกรรมขนาด เจ็ด นาโนเมตรได้เมื่อไหร่นะ ประสิทธิภาพเนี่ยย่อมมากกว่าของ AMD ที่เป็นขนาด เจ็ด นาโนเมตรเท่ากันแน่นอนนะครับผม แต่กว่าจะถึงวันนั้นนะ บอกเลยว่า AMD เนี่ยน่าจะไป ห้า นาโนเมตร หรือว่า สาม นาโนเมตรก่อนหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม ส่วนถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะซื้อ Ryzen สาม ตัวใหม่นี้นะครับผมบอกเลยว่าจะเข้าไทยเนี่ยในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะครับผมยังไงก็เก็บตังค์รอไว้กันได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ